ศรัทธาญาติโยมลูกหลาน อยู่ในความสงบ <laughs> โอ้สงบยากหลวงพ่อมันหลายคนเหมือนเลย <laughs> ต่างคนต่างคนต่างบ่พูดมันก็สงบเองนะวะ <coughs> มีอะไรหลวงพ่อจะพูดให้ฟัง หลวงพ่อมาอยู่วัดหลวงตาหลวงพ่อจะไม่ว่าหลวงตาหรอกว่าหลวงพ่อจะว่าวัดว่าหลวงพ่อนะ <coughs> ถ้าจะว่าหลวงตาเดี๋ยวจะมาเลียนแบบหลวงตา <coughs> วันนี้เป็นวันที่ 8 มกราคมพุทธศักราช 2565 วันนี้ถือว่าเป็นวันมงคลมหามงคลวันหนึ่งพวกเราคณะสัตยาญาติโยม ศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตา ได้มาจะมาร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อ หาทุนและเพื่อสมทบทุน เจดีย์ขององค์หลวงตาของพวกเรา แต่การทอดผ้าป่าสามัคคีในเจดีย์หลวงตาที่พวกเรา เมื่อเสร็จแล้วขึ้นไปดูก็ได้นะลูกหลานนะ เจดีย์ของหลวงตารู้สึกว่า ไม่แพ้ใคร ในด้านวัตถุนะและก็พร้อมกัน การทอดผ้าป่าสามัคคีของพวกเราก็ทอดเพียง8ครั้งนะลูกหลานเป็นนี้เป็นครั้งที่8นะ ที่มาทอดที่วัดป่าบ้านตาดนี่2ครั้งทอดที่สวนแสงธรรม5ครั้ง รวมแล้ว8ครั้ง เจดีย์พิพิธภัณฑ์หลวงตาใหญ่ขนาดนี้ใช้เงินตั้ง1,200เกือบ 2,000 ล้านนะ เรามาทอดผ้าป่าเพียง8ครั้งเราจึงว่าน้อยนะ เพราะนั้นครั้งนี้เป็นอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายเป็นโค้งสุดท้ายในการทอดผ้าป่าสามัคคี เพราะนั้นคณะสัตยาญาติโยมพวกเราท่านทั้งหลาย อย่าได้ตกขบวนนะ บอกอย่างนั้นก็แล้วกันนะ อย่าได้ตกขบวน ขบวนคืออะไร พวกเราก็จดจ้องจ้องอยากจะมาอยากจะทำบุญแต่ก็ไม่ได้ทำ พอแล้วเสร็จแล้วก็ยังค่อยมางัวเงียที่หลัง อย่าได้เป็นอย่างนั้นเพราะนั้น แต่หลวงพ่อเอง หลวงพ่อก็พูดย้ำกล่าวอยู่เสมอว่าการทำบุญการสร้างบุญสร้างกุศล ถ้าว่าใครไม่พร้อมก็อย่านะลูกหลานนะ ถ้าว่าใครมีอยู่พอเป็นไปได้ ขอเชิญร่วมกัน แต่ไม่เหมือนหลวงตานะหลวงตาเนี่ย ให้พวกเราได้ฟังเสียงหลวงตาหลวงตาว่าเทเลยในกระเป๋า ถ้าหากว่าผู้ได้ทำบุญถูกตามกฎเกณฑ์แล้วมันขาดทุน ย่อยยับป่นปี้เดี๋ยวเราจะคืนให้ หลวงตาท้าทายขนาดนั้นลูกหลานในการทำบุญ แต่พวกเราไม่กล้าที่จะพูดนั้นหลวงพ่อมีแต่บอกว่า ให้ศรัทธาญาติโยมลูกหลานถ้าใครไม่พร้อมหยุดนะอย่านะลูกหลานนะ ถ้าใครพร้อมที่จะสร้างบุญเสียสละก็เชิญ ถ้าใครไม่เดือดร้อนเชิญ ถ้าใครไม่มีศรัทธาอย่านะลูกหลานนะ ถ้าใครมีอยู่มีเงินอยู่แต่ไม่มีศรัทธาว่าจะได้บุญก็อย่า ถ้าหากว่าผู้ใด คิดว่าจะได้บุญเป็นบุญเป็นกุศล แต่ผมไม่รวยหรอกแต่ว่า ไม่เดือดร้อนมากครับแต่ผมไม่รวยแต่ผมขอทำบุญถ้าจะให้รวยซะก่อน จึงจะทำบุญก็คงจะเป็นไปอย่างนั้นไม่ได้ครับ ผมก็คงจะพอขนาดนี้แหละครับครอบครัวของผม จะมาทำบุญ5 บาท 10 บาทผมไม่เดือดร้อนครับอ้าว อันนั้นขอเชิญนะลูกหลานนะวันนี้เป็นวัน พวกเราจะได้ทำบุญโค้งสุดท้ายนะ แต่ว่ายังมีอีกไหมหลวงพ่อทำไมมันเสร็จแล้วมันไม่เสร็จนะลูกหลานยังอยู่ เห็นไหมค่าลูกหลานมากลางคืนเนี่ยโดยพระเจดีย์กับมืดตึ๊ดตื้อเลยเห็นไหมล่ะ คำว่ามืดคำนี้คืออะไรถ้าแสงสว่างก็ต้องได้ใช้เงินนะ นี่แหละผู้ที่จะใช้เงินผู้ที่จะทำอยู่ข้างๆหลวงพ่อนี่แหละ โซลาร์เซลล์นี่นะ หลวงพ่อกำลังจะให้ทำเป็นสปอตไลท์ส่องขึ้นเป็นไปเจดีย์หลวงตา ทั้ง 5-6 ดวงนะ แล้วก็จะต้องใช้แบตเตอรี่ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยหลวงพ่อก็บอกถามนะทั้งอุปกรณ์ด้วยทั้ง ไฟด้วยทั้ง เดินสายด้วย รวมแล้วประมาณ 1.6 ล้านนะ เนี่ยอย่างนี้แหละคล้ายๆมันมีที่จะต้องจัดจะต้องทำ เพราะนั้นเจดีย์ของหลวงตาเนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วก็ยังหลายยังมากอยู่ แต่ว่าก็ไม่มากเราจะว่ามากก็ไม่ได้เพราะว่า เราทำมาแล้วเกือบพัน 2,000 ล้านแล้วเนี่ย แล้วจะว่ามากได้ยังไงก็ยังเหลือกระจิตกระจ้อยนะ ยังเหลือส่วนที่จะต่อเติมให้สมบูรณ์ขึ้น อย่างถนน ที่หน้าพระเจดีย์ของพวกเราลูกหลานก็คงจะเห็นแล้วล่ะนะ แต่ว่าเจดีย์ แผ่นดินจุดนั้นจะทำยังไง คงจะมีทางซอย ทำเป็นทำถนนแล้วก็ปลูกต้นไม้ภูมิทัศน์ เพื่อจะให้ที่จอดรถไปอยู่ข้างหน้า อันนี้ก็ล้วนแล้วแต่ เป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคตภายภาคหน้านุรถ้าว่าพวกลูกหลาน ไปเห็นฐานะ พระบรมรูปทรงม้านะเราเห็น รอมองเข้ามาทาง พระที่นั่งอนันต์เห็นไหมลูกหลานอันงานนะ ถ้าเราไปประเทศอินเดียเราก็มองไปทางทัศมหานนะเขาก็มีถนนฮะอย่างนี้หลวงพ่อก็ มองดูแล้วเนี่ยเจดีย์ของหลวงตา หลวงพ่อก็มองลักษณะอย่างนั้นเหมือนกันนะลูกหลานนะ แต่ไม่ใช่เพื่อหลวงพ่อนะหลวงพ่อเนี่ยทำแล้วอีกไม่กี่ปีหลวงพ่อก็ตายแล้ว เพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อจะทายาทโยมต่อไปภายภาคหน้าเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาเป็นสมบัติของแผ่นดิน เป็นการเชิดชูบูชาพระคุณองค์หลวงตาของพวกเรานะ หลวงตาทำคุณูปการให้กับประเทศชาติอย่างพวกเราได้ยินได้ฟังได้ศึกษาเต็มหัวใจของพวกเราแล้วล่ะ แต่บัดนี้หลวงตาจากไปพวกเราก็จะทำยังไงได้ มีแต่ เชิดชูบูชาพระคุณของท่านเก็บอธิธาตของพระองค์ท่าน ให้เป็น ที่เคารพสักการะ แต่บัดนี้ก็ เจดีย์ของหลวงตาก็อย่างพวกเราท่านทั้งหลายเห็นนั่นนะ ทางพิพิธภัณฑ์แต่ยังไม่สมบูรณ์ยังมีอยู่ยังตกแต่ง แต้มหนวดแต้มเขาเพื่อจะให้สมบูรณ์ก็คงจะใช้เป็นอีกปีสองปีเหมือนกันนะลูกหลานนะ อันนี้หลวงพ่อจะพูดในรายละเอียดให้ลูกหลานฟังหลวงพ่อคงจะไม่ได้ฉันอาหารวันนี้แต่ที่ยังไงก็วันนี้ก็เมื่อ พระสงฆ์ฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเราก็จะได้รวบรวมกันทอดผ้าป่าสามัคคีนะแต่หลวงพ่อลงไปทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อซื้อที่ดิน ถือที่ดิน67 ไร่นะลูกหลานนะ แต่เดี๋ยวนี้หลวงพ่อเป็นไทยแล้วล่ะนะเรียบร้อยหมดแล้วนะ นี่แหละผู้จัดการอยู่ข้างๆหลวงพ่อเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการ กับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดรองเอสนะ กับคณะกรรมการ ได้จัดการเรียบร้อยแล้ว หมดไปประมาณเกือบ70 ล้านนะลูกหลานนะหลวงพ่อเป็นไทยแล้วหลวงพ่อลงไปทอด ผ้าป่าสามัคคีที่กรุงเทพมหานครที่วัดที่สวนแสงธรรม เมื่อวันที่ 28 สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา วันที่ 28 พฤศจิกานะลูกหลานนะ ได้เงินทั้งหมด29 ล้าน 3 แสนนะ ข่าวนั้นนะหลวงพ่อก็เลยอู้ฟู่ขึ้นมาใจใหญ่เลยทีนี้แล้วก็ไปที่พลูสกาย ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เขาถวายมาอีก7 ล้านหลวงพ่อเป็นไทยได้ทีนี้นะหลวงพ่อก็เลยได้มาจ่ายอย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้เห็นนี่แหละแปลว่าที่ดินเป็นสมบัติของวัดป่าบ้านตาดแล้วนั้นเดี๋ยวนี้คล้ายๆกับว่าเดี๋ยวนี้พอ พอหลวงพ่อจ่ายจะตรงจะตังแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะ หลวงพ่อก็คงจะทำเรื่องทีนี้ โอนเข้ามาเป็นสมบัติของวัดป่าบ้านตาด อีกสักวันหนึ่งหลวงพ่อก็คงจะมอบโฉนดให้หลวงพ่อสุธรรมนะ มามอบโฉนดให้หลวงพ่อสุธรรมสุธรรมโมเนี่ยที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสนะ สรุปแล้วก็คือที่ดินแปลงนี้หลวงพ่อไม่ให้เป็นมูลนิธินะ จะมอบให้เป็นสมบัติของวัดป่าบ้านตาดเป็นสมบัติของพวกเราทุกๆคนนั่นแหละ นี่แหละแต่หลวงพ่อเป็นผู้ตัดสินใจนะ แต่ก็ จะมอบให้กับทางวัดป่าบ้านตาดอีกไม่นานนะลูกหลานนะ จากนั้นพวกเราก็คงจะได้ ปรับปรุงสถานที่แต่ก็ถมดินนะลูกหลานนะ เฉพาะถมดินอย่างเดียวนะ ประมาณแสนกว่าคิวนะตรงนี้นะแสนกว่าคิวประมาณ คิวละ70 หรือ 80 บาทก็ใช้เงินประมาณ 7-8 ล้านเหมือนกันเกือบ10 ล้านนะลูกหลาน ที่ถมที่ดินแปลงนี้นะเพราะนั้นให้ลูกหลานไปดูกันแล้วกันนะ เพราะว่าซื้อที่ดินมาแล้วไม่ใช่ว่ามันจะปุบปับ มันจะสมบูรณ์เลยก็ไม่ได้เพราะนั้นเราก็ต้องได้ พัฒนาหรือไปปรับปรุงแก้ไข แล้วก็โซลาร์เซลล์ลูกหลานนะลูกหลานเห็นไหมล่ะที่เราจะเข้ามาในเจดีย์ของหลวงตานะ ไอโซลาร์เซลล์นั่นก็เป็น เราก็ไม่ได้อยู่ในระบบระเบียบเหมือนกันมันจอดมาอีกเหมือนกันอันนี้ก็หมดไป18 ล้าน 6 แสนนะลูกหลานนะ แต่นี่ก็ยังไม่จ่ายอยู่ประมาณล้านกว่าบาทนะ ยังไม่จ่ายนี่หลวงพ่อพูดนี่เจ้าของโซลาร์เซลล์ก็นั่งอยู่ข้างๆหลวงพ่อนี่แหละ หลวงพ่อพูดให้ฟังเลยนะ ประมาณ1,300,000ที่ยังขาดอยู่นะ นี่แหละอันนี้ก็คือเล่าเก่าให้ลูกหลานฟังเพราะนั้นลูกหลานทั้งหลาย ที่ ดูแล้วทำไมมันเสร็จแล้วทำไมมันยังไม่เสร็จนะหลวงพ่อไม่ได้พูดแบบ ไม่ได้พูดในถ้ำในรูนะลูกหลานนะ พูดใส่กระบอกเสียงเนี่ยถ้าว่าหลวงพ่อพูดไม่ถูกนะ ลูกหลานทั้งหลายผู้เกี่ยวข้องที่หลวงพ่อพูดเนี่ย คงจะหลวงพ่อโกหกหลวงพ่อตอแหลเขาจะว่าอย่างนั้นไปอีกเพราะนั้นหลวงพ่อไม่กลัวเลย เพราะหลวงพ่อพูดตามความเป็นจริงให้ลูกให้หลานฟังได้มายังไงใช้จ่ายไปยังไง บูชาพระคุณหลวงตาอย่างไร หลวงพ่อพูดให้ลูกหลานให้ได้รับรู้รับทราบร่วมกันนะลูกหลานเนอะในคราวนี้วันนี้ก็ อยากจะให้ลูกหลานร่วมกัน เสียสละคนละมากคนละน้อยให้มีส่วนร่วมพูดง่ายๆนะ ให้มีส่วนร่วมในการสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อบูชาพระคุณหลวงตา ในเมื่อหลวงตายังมีชีวิตอยู่หลวงตายังทรงธาตุทรงขันธ์อยู่พวกเราทั้งหมอบทั้งขานเข้ามาหาท่านนะ โดยความเคารพสักการะ แต่บัดนี้หลวงตาจากไปแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะทดแทนพระคุณของท่าน อย่างที่หลวงพ่อเคยพูดเคยกล่าวว่า เมื่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายของพวกเรา เป็นผู้มีพระคุณเมื่อท่านจากไปแล้วก็จะทำยังไงพวกเราในฐานะลูกหลาน เหลนก็ต้อง เก็บดุกหลังฝังดุกข้างเขาว่างั้นนะคนโบราณนะ อันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละเมื่อหลวงตาจากไปแล้วก็พวกเขาควรจะสร้างสถูปและเจดีย์ไว้ในทางสีแพร่ง ให้พวกเราได้กราบได้ไหว้นานเท่านานเพราะพวกเราถือว่าองค์หลวงตาเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์และลูกในความในใจของหลวงพ่อนะหลวงพ่อจึงทุ่มเทอย่างสุดๆลูกหลานถือว่าหลวงตาเนี่ยคือพระอรหันต์ องค์หนึ่งที่ท่านได้ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม ที่ฟังธรรมเทศนาของท่านแล้วก็ไม่ได้ใช่ว่าเราจะสร้างแต่พระเจดีย์อีกไม่นานนะลูกหลานนะหลวงพ่อกำลังทำหนังสือขึ้นมาอีก สร้าง ทำหนังสือของหลวงตาเนี่ยกำลังทำอยู่เลยนี่ นี่แหละคุณชัยเนี่ยไปเห็นเนี่ย ตู้อยู่แต่ใต้ถุนศาลาของหลวงพ่อเนี่ยเกือบ300ตู้นะ จะส่งตามวัดต่างๆธรรมเทศนาของหลวงตา รวมกันแล้ว70กว่าเล่มนะ เดี๋ยวนี้เราจ่ายไปเงินประมาณ20กว่าล้านอีกเหมือนกันเพราะนั้นเราไม่ได้สร้างแต่เจดีย์นะลูกหลานนะ หลวงพ่อสร้างทางคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมที่หลวงตาแสดงธรรมเทศนา ไว้ในที่ต่างๆจะรวบรวมธรรมเทศนาของหลวงตา จากนั้นหลวงพ่อจะได้ใส่ตู้ จะเอามาไว้พระเจดีย์ จะไว้มาวัดที่วัดป่าบ้านตาด หรือว่าคณะศิษย์เจ้าหรือศิษย์วัดไหนที่ต้องการนะ หลวงพ่อก็จะส่งไปให้แล้วไปรับเอา ถ้าว่าวัดไหนไม่ต้องการก็ไม่ว่ากันนะแต่หลวงพ่อเนี่ย รวบรวมธรรมเทศนาทั้งหมดของหลวงตานะไปให้เป็นหมวดหมู่จัดเป็นเล่มๆนะลูกหลานนะแต่นี้มันกระจัดกระจายถ้ามันมีอยู่มีอยู่ธรรมเทศนาหลวงตามี แต่ไม่ได้จัดเป็นเล่มไม่ได้จัดเป็นหมวดหมู่ แต่บัดนี้หลวงพ่อจัดเป็นเล่มที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6ที่7จนถึง76เล่มที่76จะเป็นรูปภาพของหลวงตาตั้งแต่หลวงตาเกิดนั่นนะ ต้องมีเท่าที่จะเก็บรวบรวมได้จนหลวงตาจุตินิพพาน จนงานพระราชทานเพลิงศพหลวงตาอันนั้นคือเล่มสุดท้ายนะเป็นประวัติเป็นรูปภาพนะ แต่เล่ม75เนี่ยจะเป็นเนื้อหาสาระที่ว่าเล่มที่หนึ่งมีหนังสือมีข้อความว่ายังไง เล่มที่สองมีข้อความยังไงที่สามที่สี่ที่ห้าอยู่ใน เล่มที่75เนี่ยจะบ่งบอกถึงหนังสือทั้งหมด ใน76เล่มนั้นนะ นี่แหละอันนี้ก็ กำลังรวบรวมศรัทธาญาติโยมเหลือยังเหลืออยู่18 เล่มนะ ใน75เล่มนั้นยังเหลืออยู่18เล่มแต่อีกไม่นานแล้วลูกหลานเดือนกุมภานี่แหละ จะให้เสร็จบริบูรณ์ฮะอันนี้ก็เล่าเก่าๆให้ลูกหลานได้ฟังเพราะว่าลูกหลานทั้งหลายเห็น พระเจดีย์แล้วหลวงพ่ออินเนี่ย กับคณะเนี่ยคงจะคิดแต่สร้างพระเจดีย์กำมังแต่ตามไม่จริงไม่ใช่ลูกหลาน หลวงพ่อเร่งทางคุณธรรมจริยธรรมธรรมเทศนาของหลวงตา เป็นคู่ไปด้วยเพราะว่าเรามองแล้วว่าธรรมเทศนาของหลวงตาเนี่ย มีคุณประโยชน์อย่างมากที่เราผู้ใดได้ศึกษา จากนั้นผู้ใดได้นำไปประพฤติปฏิบัติก็จะถึงมรรคถึงผลอย่างองค์หลวงตาที่ท่านได้แสดงไว้นะอันนี้ก็เล่ากล่าวให้ลูกหลานได้ฟัง เพราะนานๆที่พวกเราจะได้มาพบมาเจอต่อหน้ากันอย่างนี้นะ เพราะนั้นวันนี้หลวงพ่อก็ได้ พูดได้กล่าวให้คณะสัตยาญาติโยมได้รับรู้รับทราบว่าเราสร้างเจดีย์สร้าง คุณธรรมในเป็นหนังสือ ประกาศ องค์หลวงตาให้ดังอยู่นานเท่านานนะลูกหลานนะเพราะหนังสือเนี่ยจะอยู่นานเท่านานเพราะหนังสือเล่มหลวงตาก็มีอยู่อย่างที่ว่านั่นนะ แต่มันกระจัดกระจายหายเล่มหนึ่งเราก็ไม่รู้หายเล่มสองเราก็ไม่รู้นะ แต่บัดนี้เราหายเล่มไหนหายที่เล่มที่20นะ เราบอกเราก็อ่านดูเล่มที่75เนี่ยเล่มที่20เนี่ย มันมีคติธรรมข้อความยังไงกันที่หนึ่งกันที่สองกันที่สามกันที่สี่เราจะอ่านดูกัน เล่มที่75นั่นแหละจะบ่งบอกทั้งหมดนะ นี่แหละอันนี้ก็คือการรวบรวมธรรมเทศนาของหลวงตา แต่การที่จะรวบรวมได้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะลูกหลานนะไม่รู้กี่ทีมกี่ทีมเหมือนกัน ทั้งหาคนด้วยทั้งหาทุนทรัพย์ด้วยทั้งหาลงพิมพ์ด้วย ทั้งหาตู้มาใส่ด้วยนะลูกหลานหลายด้วยเหมือนกันนะอันนี้ก็เล่าเก่าให้ลูกหลานได้ฟังได้ทราบ เพราะว่าหลวงพ่อ ทำงานกับคณะสงฆ์กับครูบาอาจารย์น้องนงทั้งหลายเนี่ย มีแต่มุ่งหวังที่จะเชิดชูบูชาพระคุณหลวงตาให้อยู่นานเท่านานนะลูกหลานเนอะ ต่อนนี้ไปพระคณะสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรและพรในเสน่ห์เนอะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชาตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาราโสยะถามณิโชติ ระโส ยะถา อโรโค วินาศตุมาเต ภาวัตวันตรายโย สุขีทิ กายโยโก ภาวะอภิวันทนาสีลิ จังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัน ทานติอายุวันโน สุขัง ปาลารัตนตยานุภาเวนะ โด คาโลคาพยาเวลาโสกาสาโตจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต สายาสิทธิทนังลาภังโสทิภาคยังสุขังบลัง เส ริอายุจวันโนจาโคคังวุธิจยตวา สัตวัสสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาพมังกาลัง
รักขันตุสัพพเทวตา
สามมาบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสาพมังกาลังราคันตุสาปเนวตา สา นุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสาพมังกา ราคันตุสาปเนวตา สามบาสังขานุภาเวนะสดาโสทิ ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และ e-book รับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน และติดตามข่าวสารงานบุญจากวัดป่านาคำน้อย โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ หลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา